แล้วเขาก็ไม่เคยตก
ครับ
แต่อยู่นานน้อยกว่าสเปอร์นั่นเอง
อืม
สเปอร์อาร์เซนอลเป็นทีมที่อยู่ในลีกนานที่สุด
ครับ อ่ะเปลี่ยนเรา relax กันบ้างไปที่เรื่องอื่นกันแป๊บหนึ่งไปถึงอะไรเนี่ย ทาง ซี เอ็น เอ็น Travel เขาจัดอันดับในเรื่องของอาหารอีกแล้วเออเขาบอกว่า เอ่อมัสมั่น
แกงแก้วตา
มัส เออติดอันดับหนึ่งของโลกอาหารที่มีรสชาติอร่อยที่สุดในโลก
มัสมั่นจริงๆก็มาจากอินเดีย
<laughs> ที่ที่มีการปรับรสชาติให้เป็นของไทย
ใช่เออจริงๆมัสมั่นที่ไปกินประเทศอื่นๆก็
ครับ
ก็เหมือนเหมือนกันนั้น
นะฮะ
ยกตัวอย่างอ้าวเขามัสมั่นก็แกงแครี่ไง
อ๋อ
เออมัสมั่นญี่ปุ่นไง
ครับ
อืมก็กินข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอยู่อยู่ผมชอบด้วยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็มัสมั่นก็เป็นเหมือนกับเหมือนกับบะหมี่ของจีน
อืม อืม โอ้
เอ่อมัสมั่นก็เป็นของอินเดียที่กระจายไปทั่วโลกขณะที่บะหมี่ของจีนืก็กระจายไป
อ ม ครับ
ทั่วโลกเช่นกันลักษณะเหมือนกันบะหมี่ราเมงพาสต้าทั้งหมดก็ย้อนกลับมาหาเส้นหมี่
อืม ครับ
นะ
ส่วนเมนูอื่นของไทยก็ต้มยำกุ้งติดอันดับอันดับแปดแล้วก็ส้มตำเนี่ยติดอันดับที่สี่สิบหก เอ่อจริงๆอืม
อืมส้มตำกุ้งมันอยู่มานานแล้ว อ่ามันก็น่าจะตกอันดับมาก คือคือมันเป็นอันดับหนึ่งมานานนะมันแชมป์นานก็เหมือนกับทีมฟุตบอลน่ะใครมันจะเป็นแชมป์ได้ตลอด
<laughs> คือคือ ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็เริ่มเบื่อละ
อืมก็ต้องหมุนให้อันอื่นขึ้นมาบ้าง
อ่าคนก็เลย คนอื่นก็เลยอยากกินอย่างอื่นบ้างอ่าแต่อาหารไทยนี่ไม่ต้องห่วงแล้วฮะยังไงเราก็ติดหนึ่งในสิบของโลกอยู่ตลอดเวลาเพราะเรามี
อ๋อ ครับ อืม
มีให้เลือกเยอะมากอืมจะกินอะไรก็ได้มีเพียบเลยอ่าผัดไทยอย่างเงี้ย
อืม ครับ เออ
อ่ามันก็แล้วแต่แล้วแต่
เดี๋ยวก็เวียนมา
มันก็เวียนมาแล้วแต่เพราะงั้นผมว่าเป็นเรื่องปกติที่ มาสมัครของเราจะขึ้นอันดับหนึ่งได้เพราะว่ามันความข้นคลักของเรานี่
อืม
ถั่วเยอะ
ครับจริงๆมีอีกหลายเมนูเลยที่เขาแต่ว่าอันนี้เขาเอาตัวตัว info เนี่ยเขาเอาเรื่องของตัวอาหารที่อยู่ของเอเชียเนี่ยมามามาขึ้นด้วยแต่ว่าผมขออนุญาตไม่อ่านนะใครอยากดูก็ไปดูที่ Facebook เอ่อแฟนเพจ Variety Travel แล้วกันนะครับกลัวจะออกเสียงผิดแล้วบางอย่างผมก็ไม่เคยกินเอออย่างอะไรเนี่ยลักซาที่ติดอันดับเจ็ดของมาเลเนี่ยผมก็ไม่เคยกิน
นักซากินแล้วมาเลยอะไรไม่ไม่เคยไปมาเลยเหรอ
ก็ไม่แต่ไปไม่เคยทานไงฮะเคยไปแต่ไม่เคยทาน
ก็ ก็ก็ก็เคยกินก็อร่อยดีก็ปกติมันเป็นอาหารยอดนิยมของเขาอยู่แล้วคืออาหารยอดนิยมเงี้ยก็ต้องติด
อ๋อ ครับ อืมเป็ดปักกิ่งของจีนอย่างเงี้ยที่ติดอันดับห้า